สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำลาบเห็ดผึ้งขาลายนะคะ
ดูสิคะ ได้แค่นี้
ก็เก็บเห็ดมาลวกค่ะ ต้มให้สุก ตามต้องการเลยค่ะ แล้วเราก็ล้างด้วยน้ำเย็นนะคะ ให้น้ำเย็นไหลผ่านค่ะ ก็มีหอม มีเนื้อหมู แล้วก็มีใบสะระแหน่นะคะ ข้าวคั่วตำเองเลยค่ะ ก็รวนหมูค่ะ กับน้ำปลานะนิดหน่อยค่ะ คั่วพริก น้ำตาลทรายค่ะ ชอบผงชูรสก็ใช้ได้เลยค่ะ มะนาว แล้วก็โขลกพริกที่เราคั่วนะคะ มาปรุงค่ะ เรามีหมูที่เรารวนไว้นะคะ ใส่พริกค่ะ บีบมะนาวตามต้องการเลยค่ะ เปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อย น้ำตาลทรายค่ะ หรือว่าผงชูรสนะคะ ชิมรสได้ที่แล้วค่ะ ใส่หอม หอมแดงค่ะ เห็ดตามต้องการค่ะ อันนี้เป็นเห็ดผึ้งขาลายนะคะ จะกรอบกรุบมากๆเลยค่ะ ใส่ใบสาระแหน่นะคะ แล้วก็ตามด้วยข้าวคั่วค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จัดเสิร์ฟค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ มาค่ะเพื่อนๆ <laughs> เสร็จเรียบร้อยแล้ว มากินด้วยกันนะคะ นี่ เป็นลูกๆเลย หอมข้าวคั่วค่ะ อร่อยมากเลย ใบสะระแหน่ต่างแดนเนี่ย กลิ่นฉุนมากเลย แรงมากเลยค่ะ เดี๋ยวนะ น้ำนิดนึง รู้สึกติดคอ อร่อยมากๆเลยค่ะ เรานึกถึงเพื่อนๆเลยนะคะ เห็ดเยอะๆ เราก็ไม่รู้จะเก็บไปไหนเยอะแยะเลยตอนนี้ <laughs> แต่ก็อยากไปเก็บเพราะชอบเก็บ ไม่รู้จะให้ใครดี <laughs> ยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจติดตามรับชมนะคะ ก็ยังไงพบกันในคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ก็อีกจิบหนึ่งขอบคุณมากค่ะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ ทุกๆท่านดูแลสุขภาพนะคะ ขอให้ปลอดภัยค่ะ สวัสดีค่ะ